เราจะพาไปชมเมืองซิดนีย์ช่วงคริสต์มาสกัน บางที่นี่คือเขาจัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วมันคริสต์มาสยังไง ของในร้านอ่ะก็จะแพงขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็น late holiday เขามีให้เขาหา Santa ฟรีด้วย
เราอ่ะอยากเห็นต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ๆติดไฟลุก อยากให้มันไฟลุกไหม้แล้วก็สว่างสว่าง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey กับภาค Aussieries ตามติดชีวิตในออสนะครับผม วันนี้มาแปลกนะ เพราะว่าเราอยู่นอกสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวข้างนอกกันหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปชมเมืองซิดนีย์ช่วงคริสต์มาสกัน มันเป็นหนึ่งใน bucket list ของเรานะครับผมว่าเราอะอยากจะเที่ยวช่วงคริสต์มาสในประเทศที่เขาฉลองคริสต์มาสกันจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งนะ อยากจะรู้ว่ามันเป็นไงมัน festive ขนาดไหน วันนี้เราก็มีโอกาสแล้วที่ออสเตรเลียแห่งนี้นี่เอง ฉะนั้นคลิปเนี้ยพักเรื่องข้อมูลกันก่อนนะครับ เน้นเที่ยวเอาบรรยากาศล้วนๆ อาจจะมีคนสงสัยว่าอ้าวถ้าเป็นคลิปเที่ยว แล้วทำไมไม่ลงภาคหลัก Worldyssey ไปเลยล่ะ คือคอนเซปต์ของภาคหลักเรานะครับ มันคือการเที่ยวปลดล็อกสถานที่ใหม่ๆ ในประเทศใหม่เนอะมันก็จะเป็น feel แบบไปเที่ยวลุยแลนด์มาร์คแบบจริงๆจังๆเลยอะแต่ซิดนีย์เนี่ยเราเก็บแลนด์มาร์คที่ต้องการครบไปหมดแล้วนะ แล้วโปรแกรมวันนี้มันก็เหมือนแบบเรานัดเพื่อนมาเที่ยวข้างนอกช่วงวันหยุดอะไรแบบนี้มากกว่า ก็จะเป็นทริปเล็กๆน้อยๆแบบนี้ในออสเตรเลียนะครับ ก็จะมาลงภาค Aussieries ภาคเสริมอันนี้แทนนะ วันนี้เราจะมีสมาชิกปาร์ตี้หนึ่งคนที่หายไปนานเลย ผมมาร่วมแจมกับเราด้วย มีคนบ่นคิดถึงพอสมควร เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใคร เฮ้ย <laughs> สมาชิกในวันนี้ เกียร์ตงผู้ห่างหายไปนานนะ ตามมาอยู่ออสเตรเลียด้วยวีซ่า Work and Holiday เหมือนกันเนี่ยนี่เพิ่งมาเลยอ่ะสำหรับวันนี้ครับเราเริ่มกันเย็นเลย ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งได้ละ เพราะว่าโปรแกรมแรกของเราอ่ะมันจะเป็นตลาดคริสต์มาสนะครับผมเขาจะจัดกันเฉพาะตอนเย็น อันนี้เราไปดูกันตลาดแรกของเรา ตลาดเมื่อกี้ที่ไปเดินนะครับ เขาชื่อว่า Le Jolly Market หลอกเสียงถูกปะ
ฮะ
มันเป็นภาษาฝรั่งเศสอะ
จอลลี่ก็ไม่น่าใช่ภาษาฝรั่งเศสหรอกที่ฝรั่งเศสก็คือเล
แล้ว Le Le เนาะแค่ le อย่างเดียวเนาะ
อืม
le เป็น article ของเขาใช่ไหม
ใช่
วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วที่มันชื่อเป็นฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตลาดแนว European ฝรั่งเศสเราถามคนที่เคยสันทัดฝรั่งเศสมาก่อนมันมันฝรั่งเศสตรงไหนครับ
ฮะไม่รู้เลย
<laughs> ทีมจัดนะครับ มันเป็นทีมที่เคยจัดตลาดแบบเนี้ยมาก่อน แล้วเหมือนว่าประสบความสำเร็จอะเขาก็เลยมาจัดอีกที
ไม่เชื่ออย่าโกหก
เอ้าไม่เชื่อไปเปิดดูบนเว็บไซต์ได้เลย
ทำไมต้องโกหกคนดูด้วย
เราอ่านมาเพราะตอนนี้ครับเราก็เลยเดินมาที่ The Rock แทนนะ ย่าน The Rock ที่เนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็นแบบตลาดคริสต์มาสเหมือนกัน เมื่อกี้เราเดินไปตาม map นะครับ ที่เขาบอกว่ามันจะมี market ไอ้ตรงที่เราเคยมาตอนมาเที่ยวซิดนีย์ครั้งแรกนี่แหละ แต่ว่าไม่มีอะไรเลย <laughs> สรุปก็คือไม่ได้เปิดพิเศษช่วงคริสต์มาสแต่อย่างใดนะ เปิดตามเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามา มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ก็คือไม่มี เอาจริงพอพูดถึงตลาดคริสต์มาสเนี่ยเราก็ค่อนข้างงงๆวันในหลาย ๆ ที่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จัดวันไม่ตรงกัน แล้วบางที่ก็หมดไปแล้ว บางที่นี่คือเขาจัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วมันคริสต์มาสยังไง เอาจริงแผนเนี้ยเท่าที่แบบหาตลาดคริสต์มาสในเมืองก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่สามที่ยังเหลืออีกที่หนึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปกัน
Dashing through the snow in a one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
ตอนนี้เราเดินมา Darling Harbour นะครับผม เขาบอกว่ามันจะมีพลุตอนสามทุ่ม มีคนมารอเพียบเลย วันนี้เรามาเที่ยวช่วงคริสต์มาสนะครับ ทำไมไม่แต่งตัวให้มันคริสต์มาสหน่อย อันนี้คืออะไร ต้นคริสต์มาส คืออย่าง
เรามีความฝันวัยเด็ก
ฉันมีความฝันว่า
เราอ่ะอยากเห็นต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ๆติดไฟลุกอยากให้มันไฟลุกไหม้แล้วก็สว่างสว่าง เราไม่แน่ใจเลยว่าชีวิตเนี้ย
มันสามารถเกิดขึ้นได้เว้ย
ความ ใช่ความฝันเนี้ยเราอยากให้มันเป็นจริงแต่แบบเราไม่แน่ใจว่าเราต้องลงมือทำมันด้วยตัวเองไหม
ใช่ต้องลงมือทำให้ตัวเองแต่มันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะ
เออ
นี่ดูเราวันนี้ เสื้อสีแดง ผมสีขาว Santa วัยหนุ่ม
เราเป็นกวางเรนเดียร์เราเป็นสีน้ำตาล
ไหนจมูกแดง <laughs> แอบเช็ดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เช็ดน้ำมูก
รอไปจากตรงนี้กันเถอะ หายใจไม่ออกใกล้มากแล้วควันก็คือลมพัดมาทางนี้หมดเลย มีอะไรเข้าปากก็ไม่รู้ คือมันไม่ได้อลังการอะไรมากขนาดนั้น แต่ที่ตอนแรกคาดหวังว่ามันน้อยกว่านี้ก็เพราะว่าอันนี้เขาจุดหลายวันนะพรุ่งนี้เขาก็จุดอีก ไม่นึกว่าเออเขาจะเตรียมจุดแต่ละครั้งเนี่ยเยอะขนาดนี้ เขามีให้ call หา Santa ฟรีด้วย เดี๋ยวเราจะมาลอง call กันดู ไม่ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้ Six Sense Six Sense Six Sense
ถามชื่อเพื่อหารายชื่อในชื่อคนที่เป็นเด็กดี แต่เขาหาไม่เจอก็เลยต้องถามชื่อซ้ำหลายรอบ บางทีเราซอซออาจจะเป็นเด็กชั่วร้าย
ไม่ได้ยินเลย
เขาพูดเบาเหรอ
มัวแต่ฟังแกพูด คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง เพราะว่า
มันเบามาก
มันค่อนข้างเบาใช่แล้วก็มีเสียงรบกวนนี่ด้วยคนหนึ่ง <laughs> ก็คือโทรไปอ่ะมันเป็นสายไปถึงขั้วโลกเหนือ ก็จะมีเอลฟ์อ่ะมารับสาย เราก็จะต่อให้ถึง Santa แล้ว Santa ก็จะแบบว่าถามชื่อเรา แล้ว Santa ก็พูดไปเรื่อยๆประมาณว่าแบบเออคือคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่ดีเนอะมันอบอุ่น family ก็มารวมตัวกัน เขาก็มีเวลากับเรานิดนึงก็อยากจะถามกับเราหน่อยว่าเราอยากได้ของขวัญคริสต์มาสเป็นอะไร เราก็ตอบว่า Nintendo Switch ที่เราประทับใจก็คือนางไม่ได้พูดแค่ทวนอย่างเดียวนางบอกว่าอ๋อเป็นของขวัญที่ดีนะ ชอบเล่นเกมใช่ไหมล่ะ ชอบเล่นเกมอะไร คือนางมีการต่อบทนะแล้วเราก็บอกว่าโปเกมอนเนาะนางก็บอกว่าโปเกมอนเหรอเออคนเล่นเยอะเลยนะอะไรประมาณเนี้ยก็คงเป็น เอ ไอ แหละ ประทับใจที่แบบว่าเออมันจับคำได้แล้วมันก็แตกแขนงออกไปด้วยไง มันไม่ได้แค่แบบทวนเฉยๆแต่หลังจากนั้นนางก็ถามว่าคุกกี้ที่เราจะเตรียมให้นางอาจจะเป็นคุกกี้อะไร <laughs> ก็คือถ้าไม่มีคุกกี้ก็จะไม่มาใช่ไหม เราก็มีเอลมาเรียกบอกว่าเออให้ไปทำงานต่อ Santa ก็เออเราบอกว่าเออเราต้องไปแล้วนะเขาขอลาแค่นี้อย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยล่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสโฮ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 ก็น่ารักดี แล้วถ้าเราตอบอะไรแปลกๆไปตอนที่นางจะขอของขวัญจะเป็นไงวะ
แบบขอ sex toy อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เนี่ยคริสต์มาสจะพังหมดก็เพราะมีคนแบบนี้แหละ สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับผมกำลังดูหนังเรื่องคลอสเป็นเรื่องที่เอาคริสต์มาสมาตีความใหม่ได้ดีมากๆเลย เราจะดูเรื่องนี้กับอีกเรื่องคือ Polar Express นะ ทุกปีช่วงคริสต์มาส มีอะไรให้ดู นี่เรามีต้นคริสต์มาสในห้องด้วย เพราะว่านอนห้องนั่งเล่นเพื่อน <laughs> โปรแกรมวันนี้ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ Queen Victoria Building หน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินตลาดคริสต์มาสอีกที่หนึ่งที่วันนี้เขายังจัดอยู่ ดูหนังให้จบก่อน เจอกัน
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อันนี้ซื้อของกลับที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปาร์ตี้พรุ่งนี้ เราก็เลยแยกมาเดินตลาดคริสต์มาส Martin Place นะครับผมอยู่ใกล้ๆ Town Hall เลย อันนี้ดูจะใหญ่กว่าตลาดเมื่อวานนะแค่เห็นต้นคริสต์มาสก็ใหญ่กว่าแล้ว เขาต่อแถวอะไรก็ไม่รู้ยาวมากเลย อ๋อ เป็นแถวกินชูรอสยาวเกินหน้าเกินตามากไม่รู้เจ้าดังหรือเปล่า แน่นอนว่าเราไม่ต่อนะครับ <laughs> เรามาเดินเก็บบรรยากาศ ตรงนี้มี Santa workshop ด้วย ถ่ายรูปกับ Santa ได้ มองไม่เห็นอะไรแล้วครับ แบบกันสุด <laughs> อยากจะเห็น Santa ต้องต่อแถวเข้าเวิร์กช็อป โอเค เดี๋ยวเราแวะ QVB กันหน่อยนะ ตามสัญญากันไว้ในคลิป Sydney นะ ไปดูต้นคริสต์มาสในนั้นกันหน่อย เราอยู่ใน QVB แล้วครับ Queen Victoria Building นะ ก็ตรงกลางก็จะมีต้นคริสต์มาสนะครับผม ตอนแรกนึกว่าเขาตั้งอยู่ข้างล่าง แต่ว่ามันเหมือนว่ามันจะแขวนเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีรากต้น มันมีแบบ decoration วางอยู่ข้างล่างแทน ลวดลายก็จะแปลกตาหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นความร่วมมือกับนักออกแบบชาวอบอริจิน มีต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหม decoration ข้างล่าง แล้วก็ไฟตรงระเบียงระยิบระยับ ตอนแรกนึกว่า <laughs> เขาตกแต่งมากกว่านี้หน่อย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ย่าน The Rock นะครับผม พอดีว่าตั้งใจจะมาซ่อมเมื่อวานที่เรามาผิดวันนะ ปรากฏว่าวันนี้มีตลาดจริง แต่มาตอนตลาดวายแล้ว <laughs> เขาเก็บของหมดแล้ว ก็เขาก็จะตั้งตลาดตรง market ปกติด้วยนะ แต่ว่ามันจะมีเต็นท์บางส่วนเนี่ยลากยาวเข้าไปถึงทางเดินข้างใน มีพื้นที่เหมือนกัน แต่เสียดายที่มาไม่ทัน ได้เวลาสมควรแล้วครับ คิดว่าวันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปปาร์ตี้ต่อ คือเราบอกว่าพรุ่งนี้เราจะมีปาร์ตี้ใช่ไหม แต่นั้นอะของบ้านเรา วันนี้เป็นปาร์ตี้ของบ้านเกียรติตรงกับพี่ตะ ก็คือเดี๋ยวปาร์ตี้วันนี้เราก็พรุ่งนี้สองวันติดเลย <laughs> แต่คลิปของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับผม เราก็จะเก็บเป็นบันทึกความทรงจำไว้จนกว่าจะหมดช่วงคริสต์มาสเลยนะ ถึงวันที่สิบห้าเลย อยากจะมาดูด้วยว่าบ้านเมืองช่วงนั้นอะมันเงียบขนาดไหนที่เขาว่าเขาหยุดกันเกือบหมดเนี่ย แล้วเจอกันครับ สวัสดีวันคริสต์มาสนะครับผม วันที่ สิบห้า ละ วันนี้เราออกมาชมเมืองกันนิดหน่อยนะ พอดีว่านัดกินข้าวกับรุ่นน้องไว้ บอกแล้วว่าคนไทยที่นี่เยอะ <laughs> ก็เลยถือโอกาสออกมาครับ ดูว่าบรรยากาศวันคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นยังไงที่เห็นว่าร้านนู้นร้านนี้จะปิดเนี่ย ปิดเพียบจริง ๆ แต่ว่ารถลาเราก็ผู้คนก็ยังเยอะอยู่นะ ก็ยังสงสัยว่าร้านปิดขนาดเนี้ยเขาออกมาทำอะไรกัน เออเราก็ด้วยเนี่ย <laughs> แต่น้องเขาบอกว่า เอ้ยพี่มันมีร้านอาหารบางร้านนะมันเปิดอยู่อะเดี๋ยวไปดูกัน ส่วนตอนเย็นเราจะไปดูไฟที่โบสถ์เซนต์แมรี่กันนะเป็นอีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่าจัดสวยวันคริสต์มาส เสื้อสีแดงนี่ไม่ได้ใส่ซ้ำนะ <laughs> ซักแล้วอบแล้วนะครับ แต่ที่ใส่ตัวเดิมหลายวันนะเพราะอยากให้เข้าธีมคริสต์มาสแล้วมีสีแดงแค่ตัวเดียว ร้านส่วนใหญ่ปิดก็จริงนะยันซูเปอร์มาร์เก็ตเลย แต่ก็ยังมีหลาย ๆ ร้านเปิดอยู่นะ โดยเฉพาะในโซนไชน่าทาวน์สตาร์บัคอะไรอย่างงี้ก็เปิดอยู่นะครับผม แล้วคือปกติพนักงานที่ทำงานวันหยุดอ่ะ เขาจะได้ rate ค่าจ้างเพิ่มพิเศษนะ แต่เราก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าของในร้านอ่ะก็จะแพงขึ้นหน่อย เพราะว่าเป็น rate holiday ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ ดูฟ้าสิ <laughs> ยังสว่างอยู่เลย เดี๋ยวเราจะไปโปรแกรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะ ไปดูไฟที่โบสถ์เซนต์แมรี่กัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปเที่ยวซิดนีย์ช่วงคริสต์มาสแบบไปเลยของเรา พูดตามตรงเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรามากขนาดนั้น ก็อย่างพวกตลาดคริสต์มาส การตกแต่งอีเวนต์อะไรพวกนี้ก็มักจะอยู่แถวศูนย์การค้าอ่ะมันก็เหมือนบ้านเราเลย ตามโบสถ์ก็มีบ้างเหมือนบ้านเราโบสถ์ใหญ่ๆเขาก็มีอีเวนต์กัน อันนี้จากความรู้สึกและประสบการณ์ส่วนตัวนะของคนที่แบบเพิ่งเคยมาเจอคริสต์มาสต่างประเทศเป็นครั้งแรก แล้วก็เพิ่งเที่ยวในซิดนีย์ช่วงคริสต์มาสครั้งแรกด้วยอ่ะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่เราไม่เห็นก็ได้ไม่รู้ แต่จากที่ถามเพื่อนๆที่เขาอยู่กันมาสักพักแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเออมันก็คล้ายๆบ้านเราแหละ แต่จริงๆแล้วเขาเน้นช่วงเวลากับครอบครัวในบ้านมากกว่า ใช้เวลาร่วมกันฉลองแลกของขวัญ ถามว่า festive ไหมมันอาจจะแบบไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะเหมือนกับที่เราจินตนาการไว้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าเวลาเห็นภาพต่างประเทศอ่ะก็จะนึกถึงแบบเออเขาฉลองกันยิ่งใหญ่อลังการตลาดคริสต์มาสเต็มเมืองอะไรอย่างนี้อ่ะมันก็มีหลายที่จริงอ่ะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้น แต่สิ่งที่มันมีเพิ่มขึ้นมาแบบแน่ๆเลยก็คือบรรยากาศบางอย่างในเมืองอ่ะของผู้คนหรือว่าตามบ้านต่างๆ การแต่งตัวของที่ประดับตกแต่งบ้านต้นคริสต์มาสที่มีอยู่หลายบ้านเลยอย่างเงี้ยสำหรับเราที่แบบโตมากับบ้านที่ไม่ได้ฉลองคริสต์มาสนะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่อบอุ่นดีอะ Merry Christmas ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย